สวัสดีครับได้เวลามาติดตามข่าวสารของวงการกีฬากันอีกแล้วกับ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับเมื่อวานก็มีศึก Shopee Cup หรือว่าสโมสรชิงแชมป์อาเซียนที่พวกเราต้องมาพูดถึงหลังเกมของ บี จี ปทุมที่บุกไปเยือนทีมจากเมียนมาหรือพม่าอย่างฉานยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นจ่าฝูงของลีกส่วน บี จี เนี่ยอยู่อันดับเจ็ดในศึกไทยลีกผลงานในรายการนี้สามเกมแรกของ บี จี เนี่ยผิดคาดมากๆนะครับชนะหนึ่งเสมอสองส่วนฉานเนี่ยแพ้รวดมาดังนั้นบีบบังคับเลยครับว่านัดนี้ถ้าสามคะแนนโอกาสในการเข้ารอบของ บี จี ในเกมสุดท้ายจะง่ายขึ้นและสามารถออกตัวได้ว่าจะเข้าที่หนึ่งหรือที่สองได้แต่ถ้าเกิดเสมอในเกมนี้ บี จี จะไม่มีทางเลือกในเกมนัดสุดท้ายต้องชนะสถานเดียวถ้าเกิดอยากจะลุ้นเข้ารอบและสุดท้ายเนี่ยก็ฝืนไม่ไหวนะครับกับระบบหลังสาม บี จี กลับมาสตาร์ทหลังสี่อีกครั้งหนึ่งหลังจากไปดื้อใช้หลังสามอยู่นานทั้งที่กองหลังแต่ละคนเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยแต่พอปรับมาในเกมนี้ก็ยังมีคำถามนะครับจากตำแหน่งคู่เซนเตอร์ที่เอามาโคบอลินี่ยืนกับคริสติยองโกมิสแต่ก็ยังดีกว่าจัดหลังสามนะครับในมุมมองผมเพราะว่าหลายนัดที่ผ่านมาเนี่ยมันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าคู่ต่อสู้เนี่ยมีพื้นที่ในการเจาะเข้าทำใส่ บี จี เยอะมากแล้วก็เสียประตูแบบซ้ำๆเดิมๆกับวิธีการเข้าทำที่ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่สำหรับคู่ต่อสู้เลยแต่ก็ยังจะโดนแบบง่ายๆอย่างประตูแรกที่เสียให้กับฉานเนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าเซนเตอร์ที่สูงถึงสองเมตรสองเซนติเมตรอย่างคริสติยองโกมิสเนี่ยกระโดดกะจังหวะหม่งพลาดมากี่ครั้งแล้วอย่างในเกมลีกเนี่ยถ้าเกิดนับช็อตใหญ่ๆเนี่ยก็คือเกมที่เสียจุดโทษให้กับนครปฐมและก็อย่างแมตช์เนี้ยจังหวะขึ้นหม่งเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับยังดีที่มุซาบากาโยโกดันมาจากตำแหน่งล้ำหน้านิดเดียวแล้วมีส่วนกับการเล่นจังหวะนี้ที่ส่งผลไปถึงการยิงประตูของทางรินทาโร่ไม่อย่างนั้นก็เสียประตูง่ายๆเหมือนเดิมอย่างเกมล่าสุดในลีกกับเชียงรายที่แพ้ไปเนี่ยโกมิสก็เสียบอลจากจังหวะการจับบอลลั่นแล้วก็โดนสีโชคกันหนูฉกไปแต่ วี อาร์ ริบคืนเพราะว่ามีจังหวะฟาวไปก่อนซึ่งหลายคนก็พูดเหมือนกันนะครับว่าไอ้จังหวะช็อต ห้าสิบ ห้าสิบ แบบเนี้ยจริงๆเชียงรายก็ไม่น่าฟาวเหมือนกันคือท้ายที่สุดแล้วนะครับไม่ว่ากติกาจะเป็นยังไงแต่ความชัวร์ในการเล่นของกองหลังต้องมาก่อนซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อยากวิพากษ์วิจารณ์อะไรซ้ำซากหรอกครับแต่ถ้าเกิดมันยังผิดพลาดแบบนี้แล้วมีโอกาสในการลงเล่นเราก็ต้องพูดตามเนื้อผ้าเช่นเดียวกับมาโคบารินีหลายจังหวะในการหม่งเนี่ยใช้ความสูงเป็นหลักนะครับแต่การขึ้นเนี่ยไม่ได้แข็งแรงเลยสังเกตได้เลยว่าการหม่งทุกๆครั้งเนี่ยน้อยครั้งมากนะครับที่จะหม่งแบบบังคับทิศทางได้เลยว่าจะให้ไปตรงไหนซึ่งถามว่ามันง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะครับกับการบังคับลูกกลางอากาศแต่ด้วยความสูงที่เหนือกว่าใครอยู่แล้วเนี่ยขั้นต่ำต้องมีสิบห้าเซนอัพแล้วคุณกระโดดขึ้นอีกเนี่ยต้องมีอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ เซนคือมันจะเป็นไปได้ไงที่ทุกครั้งเนี่ยต้องมาลุ้นเหนื่อยตลอดว่าการหม่งสกัดของบารินี่เนี่ยเพื่อนจะเก็บตกบอลสองได้ไหมอันนี้เราพูดถึงหน้าที่นะครับในการสกัดบอลซึ่งลูกเท้าก็มีปัญหาอย่างช็อตนึงนะครับที่บอลยาวมาบารินี่ก็เตะวื้อเซอร์ดื้อเลยยังดีนะครับที่ฉานหลุดไปแล้วเนี่ยมีตัวซ้อนสกัดไว้ได้คือมันดูเก้ๆกังๆไปหมดคือความสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่เหมาะกับการเล่นฟุตบอลนะครับแต่มันต้องเอาสูงมาแล้วมีความคล่องแคล่วว่องไวหรือถ้าเกิดจะมีใครช้าสักคนเนี่ยมันก็ควรจะมีตัวเร็วที่คอยเก็บตกเพื่อคอยสอดซ้อนความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วในสถานการณ์เกมรับและผมบอกเลยว่า บี จี ต้องมีผู้เล่นแบบนั้นครับเพราะกองหลังพร้อมจะพลาดตลอดเวลาอันนี้คือเฉพาะเกมรับที่เป็นจ็อบเต็มๆของพวกเขานะครับดูเกมรุกในการออกบอล ก็ไม่ถึงขนาดโดดเด่นมากแต่ว่าพอมันเล่นปรับเป็นหลังสี่แล้วเปลี่ยนเป็นคู่เซนเตอร์เนี่ยแบ็กซ้ายกับแบ็กขวาจะมีบทบาทในการเซตบอลและก็ขึ้นเกมเยอะขึ้นซึ่งถ้าเกิดถามว่าปัญหาของ บี จี เนี่ยอยู่ที่การครองบอลไหมไม่ใช่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไหนก็ตามระบบไหนก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่การต่อบอลที่ไม่ได้ใช้ความเร็วเนี่ยไม่ใช่ปัญหาจับแล้วมองมองแล้วจ่ายเนี่ยไปได้แต่ท้ายที่สุดฟุตบอลที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้มันต้องเล่นด้วย speed ความเร็วและก็การเคลื่อนที่ที่หลากหลายดังนั้นเราจะไม่เห็น บี จี ทำแบบนี้ได้ถ้าไม่มีโครงผู้เล่นที่ชัดเจนและผมว่าเกมหน้าเดี๋ยวก็เปลี่ยนไปมาอีกหมุนไปเรื่อยจนบางคนที่มีโอกาสลงเล่นเอาเช่นนัดนี้ดีนัดหน้าควรจะต่อเนื่องไปพักกลับมาก็เสียความมั่นใจและก็สิ่งที่แก้ไม่หายจริงๆเลยคือความผิดพลาดส่วนบุคคลของผู้เล่นนะครับจังหวะการจับบอลขาดขาดเกินเกินอย่างกฤษดากาแมนเกมนี้ก็พลาดแบบไม่น่าให้อภัยเหมือนกันทั้งที่ลูกนี้ไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วเขาก็รอจังหวะสองไม่ได้พุ่งไปดักตัดบอลจากกฤษดาแต่พอมันจับแล้วห่างตัวขนาดนั้นเนี่ยยังไงก็เสร็จซึ่งตอนนี้ลูกพื้นฐานง่ายๆยังทำกันไม่ได้หรือว่าการจ่ายบอลให้เพื่อนเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะครับว่าเสียแบบที่ผมพากอยู่ก็ตกใจเหมือนกันเพื่อนยืนอยู่เห็นเห็นเลยครับจ่ายออกด้านข้างหรือว่ายืนอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จ่ายขาดบ้างเกินบ้างซึ่งตรงเนี้ยผมถือว่าโชคดีนะครับที่มีจุดเปลี่ยนคือจุดโทษรวมถึงลูกขึ้นนำ สองหนึ่ง เนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับว่าภาษากายของชนาธิปสงกสินเนี่ยเหมือนกับโล่งอกอ่ะที่ได้กลับมานำคู่ต่อสู้ในเกมที่ยากเพราะเขารู้แล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันยากทุกนัดนะครับพยายามแล้วพยายามอีกเลี้ยงเองก็แล้วพยายามหาจังหวะยิงทุกอย่างแต่มันไม่สามารถที่จะทำด้วยตัวคนเดียวได้ครับฟุตบอลมาเล่นเป็นทีมนัดนี้ก็ขอชื่นชมผู้เล่นอีกหลายคนนะครับที่พยายามจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับเจมากยิ่งขึ้นแล้วเจเองก็พยายามเคลื่อนที่ไปอยู่ในจุดที่ตัวเองได้เปรียบออกไปด้านข้างส่วนใหญ่หมุนวนตำแหน่งกับเฟรดดี้อาวาเรสและสังเกตได้เลยว่าสิ่งที่โค้ชบอยน่าจะบอกแล้วก็พูดนะครับเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนก็คือทุกครั้งที่ชนาธิปได้บอลเนี่ยไม่ว่าจะจับบอลหรือว่าเงยหน้ามองเพื่อนนักเตะทุกคนไม่ต้องรอนะครับพุ่งไปหาชนาธิปได้เลยเพราะว่าเจเนี่ยจะไม่พลาดได้ง่ายในการจับบอลจังหวะแรกหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาพลาดเขาสามารถแก้ไขด้วยความสามารถเฉพาะตัวได้มันก็เลยทำให้ฟุตบอลของ บี จี มันมีความเร็วในการต่อบอลบางจังหวะจากการเล่นร่วมกันของผู้เล่นบางคนที่อาจจะพอมีเซนส์ทันกันบ้างแต่ดูจากภาษากายของชนาธิปยอมรับเลยนะครับว่าตัวน้องน่าจะโซมากๆเลยเพราะว่าตอนที่นำ สองหนึ่ง เนี่ยก็เข้าไปดีใจกันอ่าโอเคทุกคนเนี่ยใจฟูขึ้นมาหลังจากที่ขึ้นนำคู่ต่อสู้ในเกมที่ยากได้แต่ชนาธิปเนี่ยถึงขนาดจับเข่าเลยนะครับเพราะใช้พลังงานในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาเยอะจริงๆและก็ถูกเปลี่ยนตัวออกเพื่อเก็บไว้ใช้แน่ๆในเกมสำคัญนัดต่อไปกับขอนแก่นยูไนเต็ดส่วนคนอื่นๆก็เล่นตามจังหวะแล้วก็โอกาสซึ่งถามว่าที่น่าชื่นชมไหมฟุตบอลมี pattern แล้วก็ timing ง่ายๆแต่ไม่ได้ซับซ้อนอย่างจังหวะของวาริสนะครับที่หักย้อนกลับมาให้กับราเนียลยิงเนี่ยของพวกนี้ถ้าเกิดไม่ได้ฝึกซ้อมเพื่อเอาไว้ใช้ในการโจมตีคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับที่จะย้ำคิดย้ำทำได้แต่จุดที่ทำให้เล่นง่ายขึ้นในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเพราะว่าฉานหมดนะครับสังเกตการเปลี่ยนตัวเนี่ยเขาซื้อเกมรับตั้งแต่ในช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับว่าพอเขานำเสร็จปุ๊บเนี่ยรักษาสกอร์ไว้ก่อนเล่นหลังห้าแต่บางตำแหน่งเนี่ยโทรมจริงๆแล้วตัวที่เปลี่ยนลงไปเนี่ยมันไม่สามารถจะเก็บบอลแดนบนได้ฟุตบอลมันก็เลยไม่ได้วูบวาบเหมือนช่วงครึ่งแรก บี จี ก็เลยมีโมเมนตัมที่สามารถจะกดได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดเหนือกว่าชัดเจนจนมาทดเวลาสิบนาทีครับอันนั้นผมว่ามันทำให้เกมขาดซึ่งต้องชื่นชมกากุโตะโนสุดะด้วยนะครับที่วิธีการวิ่งตอนที่ไม่มีบอลเนี่ยสอนผู้เล่นไทยทุกๆคนนะครับไปดูได้เลยของเราส่วนใหญ่เนี่ยพอขึ้นนำก็จะเอื่อยเฉยแล้วคือพยายามครอบครองบอลจริงครับแต่หลายจังหวะเนี่ยสามารถวิ่งได้สุดกว่านี้เคลื่อนที่ได้มากกว่านี้เพื่อเปิดทางส่งบอลให้เพื่อนแต่คนไทยไม่ทำแต่ไปดูนะครับโนสุดะไม่เคยหยุดวิ่งในการ support แดนบนเลยและที่มาของสองประตูที่ได้ในตอนท้ายเนี่ยก็ชัดเจนว่าถ้าเกิดไม่ใช่โนสุดะผมว่าก็ไม่ได้ประตูอันนี้คือสิ่งที่ผู้เล่น บี จี เนี่ยต้องดึงตัวเองกลับมาให้ได้ในเรื่องของจังหวะเคลื่อนที่และก็ความเข้าใจรูปเกมของคู่ต่อสู้ว่าขนาดนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเราจะบี้เขาได้อีกไหมมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนต้องมองเกมให้ออกส่วนมาตรฐานจะอยู่ในช่วงขาขึ้นได้หรือยังหรือว่าจะกลับมา stable เป็น บี จี ในแบบเดิมคำตอบคือนัดต่อไปครับเปิดบ้านเจอขอนแก่นส่วนระบบการเล่นเนี่ยผมว่ามีคำถามจากแฟนบอลเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยกลับมาเล่นหลังสี่เนี่ยมันดีกว่าอยู่แล้วผมคือคนหนึ่งนะครับที่บอกเลยว่ากับสเปคผู้เล่นแบบนี้ของ บี จี หลังสี่ดีกว่าหลังสามแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่สนับสนุนการเล่นในระบบไหนของสโมสรนะครับขอเพียงแค่คุณเอาผู้เล่นที่เหมาะสมกับระบบมามีฝีเท้าที่ดีและตอบโจทย์วิธีการเล่นอันนั้นเนี่ยไม่มีใครสงสัยแต่ในเมื่อมันมีแผลเยอะแยะไปหมดเนี่ยช่วงเวลาของการแก้ไขเพื่อเอาผลการแข่งขันเอาความมั่นใจกลับมามันก็ต้องใช้ระบบกับความสามารถของผู้เล่นที่มีอยู่ซึ่งในเกมกับฉานเนี่ยผมคิดว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะเล่นหลังสี่แต่แรกหรอกนะครับแต่บังเอิญคือกองหลังตัวใหม่อย่างฮวังบยองฮยอนก็ลงทะเบียนไม่ได้อยู่แล้วชินภัทรลีออกกับชนภัทรบัวพันธ์ก็ไม่อยู่กับทีมในตอนนี้แต่การเปลี่ยนโดยที่มันเป็นโจทย์บังคับเนี่ยก็ทำให้เห็นอะไรหลายอย่างนะครับว่ามันดีกว่าหลังสามที่เป็นอยู่ก่อนหน้านี้และมุมมองผมถ้าเกิดจะให้เนี้ยกว่านี้เกมต่อไปถอยกฤษดากาแมนมาเล่นเป็นเซนเตอร์เลยครับแล้วคุณก็เลือกสักคนหนึ่งว่าจะเอาโกมิสหรือว่าเอามาโคบารินีซึ่งผมฟันธงเลยว่าเป็นโกมิสแน่นอนเพราะในแง่ของความต่อเนื่องในเกมก็มีมากกว่าบารินีและก็ใช้ชุดนี้ไปเลยโอเคความผิดพลาดส่วนบุคคลมันมีอยู่แล้วนะครับในเกมที่ผ่านมาก็รู้เกมก่อนหน้านี้ก็เห็นแต่ผมบอกไปเลยนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้โครงผู้เล่นแบบชัดเจนเนี่ยความต่อเนื่องในการเล่นไม่มีความมั่นใจของผู้เล่นก็ไม่มีซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย บี จี สอบตกในเรื่องนี้มาตลอดจนผลการแข่งขันมันเละเทะซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นแล้วในเกมกับฉานก็ควรถือเวลายึดผู้เล่นโครงหลักสักทีหนึ่งและก็มีการ rotation ผู้เล่นบางตำแหน่งเท่านั้นเพื่อให้เกิดความสมดุลภายในทีมไม่งั้นก็จะผิดพลาดซ้ำๆเดิมๆเหมือนที่เป็นอยู่ขยับมาดูหนึ่งทีมตัวแทนประเทศไทยนะครับบุรีรัมย์ก็บุกไปเยือน Lion City Sailor ทีมแชมป์ลีกจากสิงคโปร์โดยปราสาทสายฟ้าเนี่ยก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับหลังจากแพ้กงอันฮานอยก็เก็บชัยชนะมาสองเกมติดในบ้านของตัวเองนัดนี้คือการออกไปเล่นเกมเยือนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจอสภาพสนามที่อาจจะไม่ได้เป็นใจนะครับไม่ได้คุ้นเคยนั่นคือสนามจรันเบซาหญ้าเทียมที่เป็นของถนัดของเจ้าถิ่นการท่าเรือก็ไปโดนมาแล้วนะครับในศึก เอ ซี แอล สอง ที่เซลเลอร์เนี่ยก็ใช้สังเวียนแห่งนี้เป็นที่แข่งขันและเป็นช่วงเวลาของมวยถูกคู่ด้วยนะครับหลังจากที่ในช่วงออกสตาร์ทเนี่ยสองเกมติดไลออนไม่ชนะเลยนะครับแถมแพ้ขาดลอยยิงใครไม่ได้ด้วยแต่เกมล่าสุดทำเซอร์ไพรส์ด้วยการเอาชนะกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซียมาได้ฉะนั้นแมตช์นี้พวกเขาก็ต้องเอาเหมือนกันครับเพราะเป็นจุดเปลี่ยนที่จะปูทางในการเข้ารอบหลังจากจ่าฝูงและก็แชมป์กลุ่มเนี่ยอาจจะจบที่โกงอันฮานอย ของมาโนโพกิ้งหลังจากไม่พลาดเลยนะครับสามเกมแรกชนะรวดบุรีรัมย์เนี่ยก็ออกเดินทางไปตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาแล้วนักเตะที่มีชื่อจากเลกแรกส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เสียใครไปนอกจากตัวต่างชาติอย่างคีกอมโมเรสและก็มาติอุสวากัสดังนั้นแม้ว่าจะยังไม่สามารถส่งผู้เล่นในเลกสองอย่างสุพนัทเหมือนตามาตินโบอาเคียลงแข่งขันได้แต่ก็ยังมีนักเตะอย่างธีราทรบุญมาทันกิเม่บิโซลี่และลูคัสคิสปิมประคองอยู่แล้วคราวนี้ข้อมูลของเซเลอร์เนี่ยนะครับในช่วงหลังเนี่ยจริงๆเราก็ติดตามเข้ามาตลอดอย่างในช่วงที่เตะกับการท่าเรือเนี่ยผมก็มีการ preview ข้อมูลให้ได้ฟังอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดนับเฉพาะปี สองพันยี่สิบห้า ที่เริ่มมาเนี่ยสามเกมรวดนะครับพวกเขาชนะมาฟอร์มอยู่ในช่วงที่ดีครับนัดล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ก่อนก็เพิ่งเอาชนะอัลบิเด็กซ์นิงาตะอดีตทีมแชมป์ลีกของสิงคโปร์ถึง หกศูนย์ และก็นำเป็นจ่าฝูงของลีกด้วยคะแนน สี่สิบห้า แต้มจาก สิบเก้า นัดเหนือ บี จี แทมเปเนสโรเวอร์รองจ่าฝูงอยู่สองแต้มแล้วก็ยังแข่งน้อยกว่าอีกหนึ่งนัดด้วยส่วนสาเหตุที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยทราบนะครับคิดว่าจรัญเบซาเนี่ยเป็นรังเหย้าของพวกเขาแต่ไม่ใช่นะครับเป็นสถานที่ชั่วคราวเพราะว่าปกติในลีกเนี่ยเซเลอร์จะใช้ที่บิชานสเตเดียมแต่ในรายการนานาชาติเนี่ยพวกเขาเลือกใช้สนามแห่งนี้ทั้งสองทีมเลยนะครับอย่าง บี จี แทมเนสโรเวอร์ มาเจอ บี ยู ก็ใช้จรัญเบซาแล้วก็เอาชนะ บี ยู ได้เหมือนกันสถิติของไลออนในการเล่นที่จรัญเบซาตอนนี้ผ่านไปแล้วสี่นัดนะครับเขาชนะสามก็คือชนะเจ้อเจียงจากจีนแล้วก็ชนะการท่าเรือรวมถึงกัวลาลัมเปอร์ซิตี้แพ้เกมเดียวครับคือการพ่ายกับเปอร์ซิบบันดุงเพราะฉะนั้นหากมองตรงนี้จุดที่บุรีรัมย์จะประมาทไม่ได้ก็คือการเด้งกับจังหวะฟุตบอลที่ตกพื้นคือชัดเจนว่า first touch ต้องดีถ้าเกิดจับบอลแรกพังทุกอย่างจบและก็น้ำหนักในการจ่ายบอลด้วยนะครับรวมถึงการเปลี่ยนทิศทางการเล่นให้เร็วซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายในสไตล์ที่เรียกว่า side to side เรื่องพวกนี้ผมว่าน้ำหนักในการให้บอลน่าจะเป็นเซลเลอร์ที่ชำนาญกว่าเพราะว่านักเตะหลายคนก็เพิ่งผ่านเกมทีมชาติกับสิงคโปร์ก็เล่นสนามแห่งนี้เหมือนกันในศึกอาเซียนคัพดังนั้นเนี่ยจะเล่นแบบมุทะลุเนี่ยคงจะไม่ได้ก็คงต้องดูจังหวะท่าทีแล้วก็เน้นเกม transition เปลี่ยนจากรับเป็นรุกคือชิงจังหวะในการดักตัดแล้วดูว่าพื้นที่เปิดไหมซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยเก่งอยู่แล้วในการเลือกจังหวะการเล่นของผู้เล่นหลายคนที่มีความเขี้ยวในงานแถลงข่าวเนี่ยออสมารอสก็บอกนะครับว่ามั่นใจหลังจากชนะในไทยลีกมาถล่มทลายแต่การเล่นรายการนี้มันต่างกันก็เป็นเกมเยือนด้วยซึ่งไลออนเป็นทีมที่ดีและก็การเล่นบนหญ้าเทียมเนี่ยทีมก็คิดว่าจะปรับตัวได้หลังจากมีการซ้อมในช่วงที่ผ่านมาเป้าหมายเนี่ยอยากชนะทุกเกมก็ต้องจะพยายามรักษามาตรฐานและวางแผนถึงตัวผู้เล่นที่เพิ่งมาใหม่ไว้ในอนาคตด้วยซึ่งคู่นี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดนะครับ YouTube บี จี Sport และก็ เอ เอส Play เลือกดูได้เลยนะครับเตะในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาไทยคราวนี้มาต่อที่สถานการณ์ของโค้ชสองทีมนะครับที่เป๋และก็เมาหมัดพอๆกันไม่ว่าจะเป็นคลองสามหรือว่าคลองเตยซึ่งกระบวนการสรรหาโค้ชเนี่ยยังไงก็ต้องมีอยู่ที่ว่าแนวคิดเนี่ยจะมองไปข้างหน้าหรือเปล่าหรือว่าจะวนลูปเหมือนเดิมเลยถือโอกาสมาอ่านใจแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังแล้วกันนะครับเพราะผมเชื่อว่าแฟน บี จี กับแฟนท่าเรือก็อยากรู้ว่าตอนนี้ทีมกำลังทำอะไรอยู่การได้โค้ชคนใหม่มาเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่เวลาตอนนี้ครับคือเอามาเร็วก็ดีแต่เดี๋ยวแฟนบอลก็คาดหวังอีกว่ามาแล้วต้องดีกว่าเดิมดังนั้นมันต้องดูว่าคนที่เข้ามาแล้วเนี่ยจะมาวางระบบแบบไหนจะมาเรียนรู้งานก่อนได้ไหม ซึ่งมันก็คงเป็นไปไม่ได้กับฟุตบอลไทยกับบางทีมที่จะมาจ่ายเงินเดือนให้โค้ชและยังไม่ได้ลงมาทำทีมเพราะจะว่าไปเนี่ยเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายคือจะไปเสียอะไรกับที่ไม่ควรเสียเช่นดึงนักเตะมาจ่ายค่ายกเลิกสัญญาปล่อยคนนั้นคนนี้ออกแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยกล้าลงทุนกับโค้ชซึ่งถือว่าเป็นสารตั้งต้นสำคัญในการทำทีมฟุตบอลคราวนี้สิ่งที่ บี จี กับท่าเรือเป็นเนี่ยก็คือโค้ชที่มารักษาการไม่มี pro license ทั้งคู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชบอยสุภชัยคมศิลป์หรือว่าโค้ชโชคโชติวีพรหมรัตน์แต่ก็ใช้ pro license แขวนเอาซึ่งทางฝั่งของ บี จี ก็ยังเป็นโค้ชง้วนขณะที่ท่าเรือโค้ชอ้นออกไปก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะได้โค้ชเอ็กซ์วัชพลเข้ามาก็มี pro license นั่งกับทีมยาวๆคราวนี้เวลาอีกแค่สามเดือนลีกก็จะจบแล้วนะครับเพราะว่านัดที่สามสิบเนี่ยจะปิดซีซั่น ยี่สิบเจ็ด เมษายนไม่รวมบอลถ้วยนะครับว่าใครผ่านเข้าสู่รอบชิงก็ว่ากันไปสิ่งสำคัญทั้งสองทีมก็คือจะเดินหน้ายังไงผมคิดว่าการติดกระดุมเม็ดแรกเนี่ยมันสำคัญมากแต่ส่วนใหญ่เนี่ยสองทีมนี้ก็มักจะมองข้ามมาตลอดอย่าง บี จี เนี่ยอาจจะดูดีกว่านะครับมีกล้าเปลี่ยนอยู่ช่วงนึงตอนที่เอาเทกูซังมาแต่พอเกิดปัญหาเนี่ยก็อดทนรอไม่ได้จนโครงสร้างทีมเนี่ยมันเสียไปจากการผ่องถ่ายผู้เล่นออกแล้วใครจะกลับมาทำตอนนี้มันก็กู้สถานการณ์ยากและมันเป็นแผล ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับถึงณตรงนี้ต้องกลับมาเริ่มทำกันใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าบอร์ดบริหารจะอดทนได้นานแค่ไหนสิ่งที่มันสำคัญที่สุดนะครับการได้โค้ชคนใหม่มาเร็วก็แน่นอนครับต้องคุยกันด้วยว่ามาทำแผนแบบไหนระยะสั้นระยะยาวในฤดูกาลต่อไปในมุมทีมใหญ่เนี่ยบอกว่าเฮ้ยแผนระยะยาวมันก็คงไม่ใช่ต้องมีความสำเร็จระหว่างทางด้วยซึ่งอันนี้ในมุมโค้ชที่เขามารับงานเขาก็รู้ดีรวมถึงเรื่องของการเสริมทัพที่เป็นจุดบอดอยู่แล้วนะครับของทั้งสองทีมหรือแม้แต่ฟุตบอลไทยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยโค้ชมีโอกาสได้เลือกผู้เล่นอยู่บ้างแต่การตัดสินใจจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่บอร์ดบริหารซะส่วนใหญ่ซึ่งบอกว่าเจ้าของทีมซื้อนักเตะเองเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับในต่างประเทศก็เป็นหรือว่าอยากสั่งให้เล่นระบบไหนก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับขออย่างเดียวคือซื้อแล้วเอาของดีมาไม่ใช่เอาของเก๊ย้อมแมวทำเหมือนหรือว่าเอานักเตะที่ค่าเหนื่อยความสามารถไม่ได้สัมพันธ์กันมาแบกความคาดหวังของแฟนบอลคือถ้ามีคนสองคนเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดมันมีเยอะจนเกินไปเนี่ยหน้าที่ของโค้ชที่จะคอยปรุงทีมให้มันกลมกล่อมเนี่ยมันก็ไม่เกิดอันนี้ยังไม่รวมเรื่องของการแทรกแซงโค้ชด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นประจำของฟุตบอลไทยอยู่แล้วหลากหลายทีมก็ทำกันทั้งนั้นอยู่ที่ว่าโค้ชคนไหนจะรับได้หรือไม่ได้ซึ่งต้องมีการพูดคุยกันก่อนซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยการเชื่อฟังบอร์ดบริหารเนี่ยมันไม่ได้เสียตัวตนหรอกนะครับสุดท้ายเราก็เป็นลูกจ้างแต่มันต้องกล้าที่จะบอกว่าพื้นที่ไหนคือพื้นที่ที่โค้ชควรจะมี comfort zone ในการแสดงความคิดเห็นและตัดสินใจเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยโค้ชก็จะเป็นเพียงแค่หนังหน้าไฟและก็ถูกเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเมื่อเกิดความผิดพลาดคราวนี้สิ่งที่เรามาดูนะครับจากโปรไฟล์โค้ชหลายคนที่ยังว่างงานอยู่อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นโอกาสยากที่ฟุตบอลไทยจะดึงโค้ชที่มีสังกัดสโมสรจ่ายค่าฉีกสัญญามันน้อยมากที่จะเกิดสถานการณ์นี้เอาโค้ชว่างงานมาคุยกันอย่างพวกที่เป็น high profile ถ้าให้ผมคิดตอนนี้นะผมนึกชื่อของ หลุยบัวมอสหรือว่าหลุยบัวมอเต้อดีตปีกชาวโปรตุเกสที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้ก็ไปเปิด Transfer Market ดูนี่แหละครับไม่ต้องไปหาข้อมูลจากไหนครับมันก็เป็นเว็บไซต์ที่เก็บข้อมูลนักฟุตบอลแล้วก็โค้ชอยู่แล้วพอไปดูโปรไฟล์เนี่ยน่าสนใจนะครับก็ผ่านงานหลายสโมสรหลังแขวนสตั๊ดเนี่ยก็ไปทำตั้งแต่ Sporting Lisbon นะครับเป็นผู้ช่วยโค้ชเยาวชนเคยเป็นผู้ช่วยที่เอเวอร์ตันมัคคาบี้ไฮฟาแล้วก็ฟูลแลมส่วนงานล่าสุดก็คือการเป็นโค้ชทีมชาติกินีบิสซาวในแอฟริกาซึ่งก็น่าจะเคยร่วมงานกับมาเซโลยาโลประกันหลังของบุรีรัมย์อยู่บ้างนะก็เท่าที่ทราบเนี่ยราคาค่าเหนื่อยก็น่าสนใจจับต้องได้ครับมีโอกาสจะมารับงานที่ไทยเหมือนกันแต่ถ้าเกิดจะลดสเปคนะครับไปดูเจลีกโอ้อันเนี้ยเยอะเลยครับโค้ชที่ว่างงานอย่างมิไฮโลเปโตวิชของซัปโปโรจริงๆก็เป็นกุนซือขัวเท่านะครับหลังสามด้วยแถมเป็นเจ้านายเก่าของเจชนาทิพย์ก็ตอนไปญี่ปุ่นเนี่ยเจก็ลูกรักเลยนะครับแต่ว่าฝีเท้าดีด้วยก็เลยพิสูจน์ตัวเองได้ในเวลารวดเร็วเป็นไปได้ไหมล่ะอาจจะเอามากู้วิกฤตทำทีมในช่วงบั้นปลายสุดท้ายของมิไฮโลเปโตวิชกับเวทีฟุตบอลไทยคนอื่นก็มีนะครับมาสกิชูโงที่เคยคุมคาชิมะหรือแม้แต่มาซามิอิฮานะที่เคยคุมคาชิวะเรโซแฮร์รี่คิล อดีตโค้ชของมารินอสตอนนี้ก็ยังว่างงานอยู่ซึ่งเนี้ยเราก็พยายามพูดถึงชื่อของเฮดโค้ชที่แฟนบอลไทยเนี่ยน่าจะรู้จักซึ่งล่าสุดเนี่ยเหมือน บี จี เขาก็รวบรวมโปรไฟล์ของโค้ชนะครับเอเย่นเขาก็ส่งให้หมดแล้วอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกแนวทางไหนแต่ฟันธงเลยว่าคนต่อไปเนี่ยยังไงก็เป็นต่างชาติแต่จะมาตอนไหนเนี่ยกะไม่ได้จริงๆส่วนสิงห์เจ้าท่าเนี่ยนะครับก็คงต้องมองมาโน่โพกิ้งว่าจะกลับมาไหมแต่ไม่ใช่ช่วงเวลานี้แน่นอนนะครับมาโน่เนี่ยถ้าเกิดจะมาเร็วสุดคือจบฤดูกาลของวีลีกก็มีโอกาสจะฉีกสัญญาหรือว่าจะคุยออปชั่นยังไงเดี๋ยวถึงตรงนั้นเนี่ยเรื่องมันก็แดงเองซึ่งมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่มาโน่เนี่ยจะ comeback ไทยลีกเพราะผมว่าเขาก็เซียนอยากจะกลับมาพิสูจน์ตัวเองหลังจากล้มเหลวกับทีมชาติไทยก่อนที่จะลาออกไปซึ่งในแง่ของเวทีใหญ่อย่างฟุตบอลระดับเอเชียเนี่ยมาโน่สอบไม่ผ่านแต่ในอาเซียนเนี่ยแชมป์สองสมัยหลังสุดเนี่ยก็เป็นฝีมือของเขาหรือจะเหวี่ยงไปที่อเล็กซานเดรกาม่าของลำพูนที่จะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งเอาตรงๆนะครับการทำงานของกาม่ากับราชันโคขาวเนี่ยก็อาจจะสุดทางเป็นได้เหมือนกันเนื่องจากงบประมาณของทีมก็ไม่ได้เหมือนเดิมแล้วกาม่าเองก็ไม่ได้แสดงอภินิหารเหมือนตอนอยู่กับทีมใหญ่เพราะว่าวัตถุดิบมันไม่ลงตัวโค้ชก็ทำงานยากหรือบางทีโค้ชบางคนก็เหมาะกับการปั้นนักเตะโค้ชบางคนเหมาะกับการดึงศักยภาพของนักเตะอยู่ที่ว่าทั้งสองทีมจะมองยังไงทั้ง บี จี แล้วก็การท่าเรือกับสถานการณ์ของอเล็กซานเดรกาม่าหรือจะไปเวเกาหลีนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าชินแทยงเนี่ยเป็นไปได้ยากมากๆเพราะว่าค่าเหนื่อยแพงมหาศาลที่ผมบอกปีนึงนะครับห้าสิบเอ็ดล้านบาทแต่ถ้าเกิดว่ามีอีกหนึ่งคนที่อาจจะแนะนำได้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นยอมคีฮุนที่ล่าสุดเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยของชินแทยงที่อินโดนีเซียและพอสุดท้ายแยกย้ายกันเพื่อเปิดทางให้กับการมาของแพทริกไคลเวิร์ตเนี่ยสมมติ บี จี ท่าเรืออยากเปลี่ยนแปลงเป็นวิถีของเกาหลีเอาความเฮี้ยบเข้ามาเลย ผมว่ายองคีฮุนก็อยู่ใน choice นะครับเพราะว่าสไตล์การทำงานเนี่ยก็ต้องถอดแบบมาจากจินแทยงเพราะเป็นผู้ช่วยแต่ลดสเปคลงมาซึ่งราคามันก็คงจะต่างกันราวฟ้ากับดินอยู่แล้วสุดท้ายมันสำคัญมากๆนะครับการติดกระดุมเม็ดแรกถ้ายังไม่ให้ความสำคัญเนี่ยแข่งไประยะยาวก็เสร็จบุรีรัมย์ทุกทีและมูลค่าของลีกมันจะเกิดได้ยังไงในเมื่อการฟาดฟันกันมันไม่สูสีแล้วใครจะอยากซื้อลิขสิทธิ์ในการไปถ่ายทอดสดเพราะถ้าลีกมันผูกขาดการเป็นแชมป์แบบนี้เนี่ยในแง่การอยากติดตามของแฟนบอลมันก็ลดลงเป็นเรื่องธรรมดา ปิดท้ายที่เรื่องของชาติต่างๆในอาเซียนกันหน่อยนะครับผมมีข่าวเวียดนามมาฝากกันล่าสุดเนี่ยโปรแกรมอุ่นเครื่องยืนยันแล้วนะครับก่อนเอเชียนคัพรอบคัดเลือกที่เจอกับสปป.ลาวเนี่ยเขาจะเล่นกับทางเมียนมาก่อนครับซึ่งการเตะเกมนี้ก็เป็นการทดสอบทีมโดยใช้ชาติในละแวกอาเซียนด้วยกันนี่แหละครับคือแฟนบอลบางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมอะคิดว่าการเจอกับลาวได้อุ่นกับทางเมียนมาอ่ะมันก็เหมาะสมสเปคใกล้ๆกันอาจจะมองถึงการจำลองสถานการณ์ที่ค่อนข้างง่ายส่วนฝั่งของเมียนมาเองเนี่ยเจอเวียดนามเสร็จก็ต้องบินกลับไปเล่นในบ้านต่อเจออัฟกานิสถานที่จะมาอุ่นเครื่องกับลาวที่ประเทศไทยนี่แหละครับซึ่งไทยเราก็เจอกับอัฟกานิสถานเหมือนกันเลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงลงล็อกกับอัฟกาเพราะว่าเขามาทัวร์แถวนี้พอดีคราวนี้สายของเวียดนามเนี่ยนะครับก็ประมาทไม่ได้อย่าลืมนะครับรายการนี้เอาแค่แชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเท่านั้นเพราะว่าเอเชียนคัพมันเปลี่ยนระบบจากบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยเอาเข้าสิบสองทีมมันกลายว่าพอเพิ่มเป็นสิบแปดทีมปุ๊บเนี่ยเอเชียนคัพรอบสุดท้ายมียี่สิบสี่ทีมก็ต้องเอาเพียงแค่หกทีมฉะนั้นแบ่งหกสายมันก็เอาแชมป์กลุ่มเข้าได้เพียงแค่หกทีมฉะนั้นในแง่ของคู่แข่งคุณมีมาเลเซียด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมเช็คละเอียดมาเลยกับนักข่าวของเสือเหลืองเนี่ยสมาคมฟุตบอลของเขาเตรียมปฏิวัติครั้งใหญ่เลยครับหลังจากนายกสมาคมคนปัจจุบันอย่างดาโตอาบิดินจะหมดวาระลงและตอนนี้ก็เป็นสุญญากาศกลายเป็นว่าเจ้าชายตุนกูอิสมาอิลเจ้าของยะโฮที่ลงมาดูแต่ไม่ได้ลงมาในฐานะนายกสมาคมคือการกลับมาครั้งนี้คือขอช่วยทีมชาติมาเลเซียเพื่อสร้างผลงานแล้วกู้หน้าประเทศกลับมาต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่าเจ้าชายเองเนี่ยก็เคยลงเป็นนายกมาก่อนแต่แบกไม่ไหวกับภาระมากมายรวมถึงเสียงสะท้อนตอนนี้ก็มีบทบาทกับทีมชาติอย่างเดียวแบบเต็มตัวซึ่งเชื่อว่าเขาพร้อมจัดเต็มเหมือนที่ทำกับยะโฮเพราะเราก็เห็นภาพกันแล้วนะครับว่าตอนแต่งตั้งปีเตอร์ชคามอฟสกี้เนี่ยก็มีแฮร์รี่คิวมาคุยด้วยตอนแรกคิดว่าแฮร์รี่คิวเนี่ยจะมาทำทีมชาติมาเลเซียเลยดังนั้นตอนนี้อาเซียนกลับมาเข้มข้นเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้และเป็นถึงเจ้าชายเป็นเชื้อเจ้าด้วยนะครับตอนนี้โปรเจกต์ของมาเลเซียเอาอีกแล้วครับหาตัวลูกครึ่งต่างแดนที่กำลังเดินหน้าประสานงานกับรัฐบาลเต็มตัวและก็เอาตัวโอนสัญชาติบางคนนะครับเช่นแบ็กซันที่อยู่กับยะโฮมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังอยู่ระหว่างการประสานงานนะครับฉะนั้นเนี่ยจะไปบอกเวียดนามมีแค่เหงียนซวนซอนเป็นบราซิลคนเดียวไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้มันมากันหมดแล้วครับคนไหนเล่นดีทุกชาติก็หาทางลัดกันถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วมีนาคมนี้โอนได้สนุกเลยนะครับกลุ่มนี้เพราะมันจะมีหนึ่งทีมใหญ่จากอาเซียนที่ไม่ได้ไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายที่ซาอุดิอาระเบียซึ่งมาเลเซียเดินหน้าเต็มตัวทีมงานหลังบ้านก็ได้ร็อบเฟรนเข้ามาบริหาร รวมถึงดอกเตอร์เครกดันแคนที่เข้ามาดูแลเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาและก็เวชศาสตร์ด้านกีฬาที่ต้องจับตาดูนะครับเสือเหลืองยุคใหม่จะเป็นยังไงในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกและผมบอกเลยว่าอาเซียนคัพครั้งต่อไปไม่มีง่ายสำหรับทุกชาติและก็ภาวนาให้ออสเตรเลียเนี่ยได้สิทธิ์ในการแข่งขันอาเซียนคัพสักทีนึงจะได้สู้กันให้สนุกสุดๆไปเลยทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐเข้าใจคนเข้าใจข่าวสะท้อนความจริงฝากกดติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณยอด follower ที่เข้ามา Subscribe ใน YouTube นะครับ สามแสนสองหมื่นสามพัน ก็ทะลุไปเรียบร้อยแต่เป้าหมายในสิ้นปีนี้ต้องการ ห้าแสน ซับนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อื่นตามมายังไงฝากทุกคนดูกันเยอะๆนะครับสปอนเซอร์จะได้เข้ายอดวิวสูงๆก็มีแรงไปทำคอนเทนต์ใหม่ๆให้พวกเราได้ดูกันอีก Facebook ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆแล้วก็ TikTok ด้วยเพราะถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์เข้ามาเดี๋ยวไลฟ์ TikTok ก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายอีกหนึ่งช่องทางให้ติดตามกันเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ